สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องเล่าเรื่องสมุนไพรไทย วันนี้ผมก็จะพามาดูสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ สมุนไพรที่มีรสขมมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือใบของ เถาบอระเพ็ดนะครับ ที่มันจะเลื้อยพาดพันขึ้นตามต้นไม้ เพราะเป็นสมุนไพร ชนิดที่เป็น ไม้เลื้อยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ ใบบอระเพ็ดนะครับ เถาเขาก็จะเลื้อยพาดพัน ไปตามต้นไม้ ใบกำลังเขียวนะครับ ช่วงนี้ฝนตกลงมา ได้สักระยะหนึ่ง ลักษณะใบนะครับจะเป็นใบรูปไข่ป้อมนะครับ ตรงโคนใบจะมีลักษณะ เหมือนรูปหัวใจ ปลายใบแหลมขอบใบเรียบนะครับ เส้นใบก็ชัดเจนดีนะครับ ออกจากตรงโคน นี่คือด้านหลังนะครับ สำหรับเถาแก่นะครับ เถาแก่นี่ ปุ่มปม มันก็จะเริ่มถี่เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นพวกเถาอ่อนๆ ไอ้ปุ่มนี้ก็ยังจะขึ้นไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เถาอ่อน ปลูกง่ายครับ บอระเพ็ด ตัวนี้ผมก็ตัด เสียบดินเฉยๆนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไร ปล่อยทิ้งไว้ช่วงหน้าฝน นี่คือเถาแก่นะครับ ปุ่มปมเขาชัดเจน เถานี่มีรสขมนะครับ ขมจัดแล้วก็เย็น ส่วนใบมีรสขมเมา ปกติเวลาเราเอาไปทำยา ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเถานะครับ เถาที่แก่ 3 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีสรรพคุณทางยา มาก ใบนี้มีรสขมเมานะครับ แก้ลำมะนาด ปวดฟันแก้ไข้ แล้วพวกโรคผิวหนังด้วยนะครับ ส่วนเถาที่เราเอาไปทำ ยา เราก็จะเลือกเถา ที่แก่นะครับ แล้วก็มาตัดตากแห้ง เถานี่แก้ไข้ทุกชนิด แก้พิษฝีดาษนะครับ เป็นยาเจริญอาหาร แล้วก็ขมนี่ช่วยบำรุงน้ำดีอยู่แล้วนะครับ บำรุงไฟธาตุ บำรุงร่างกาย บอระเพ็ด บอระเพ็ดนี้ก็ปรากฏอยู่ใน ตำรับยาแผนโบราณ หลายตำรับนะครับหลายคัมภีร์อย่างเช่นในคัมภีร์โลกนิทานก็มีบอระเพ็ดที่อยู่ในตำรับยาคัมภีร์ธาตุบรรจบ คัมภีร์ธาตุวิวรณ์คัมภีร์สรรพคุณยาคัมภีร์กษัยแล้วก็คัมภีร์วรโยคสารนะครับ อย่างเช่นในตำรับยาแผนโบราณ บอระเพ็ดก็จะเป็นส่วนประกอบในพิกัด ตรียานรสนะครับทำให้รู้รสอาหารซึ่งพิกัดก็คือการจำกัดจำนวนสมุนไพร3ชนิด ซึ่งในตำรับนี้ ก็จะ มีประกอบด้วย ไส้หมากรากสะเดาเถาบอระเพ็ดนะครับ ยาตำรับนี้ แก้ไข้ดับพิษร้อนขับปัสสาวะขับเสมหะ บำรุงไฟธาตุบำรุงกำลัง ในตำรับยาของ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์มหา พระมหา สมณเจ้านี้ท่านได้ รวบรวม ยาหนึ่งซึ่งสะดุด ใจผม จะเอานำมาฝากนะครับเป็นยาที่ตั้งชื่อไว้ว่ายาไม่แก่เดินคล่องนะครับ ซึ่งตำรับยานี้ท่านก็จะกล่าวไว้เป็นคำกรนะครับผมตัดมาเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งท่านแจ้งว่าเครื่องยา6สิ่ง เจือแทรกของร้อน ทำผงปั้นก้อน เท่าเม็ดพุทรา เมื่อกินแล้วไซอายุเพียงใด ร่างกายกายาคงอยู่เพียงนั้น ห้ามกันชรา กำลังเจริญกล้าเดินคล่องว่องไว ทิ้งถ่อนตะโกนา สองสิ่งจงหา เปลือกมาเตรียมไว้ บอระเพ็ดแห้วหมู หาดูให้ได้ เมล็ดข่อยพริกไทย6สิ่งเสมอกัน ทำเป็นผงแล้ว น้ำผึ้งละลายฉัน วันหนึ่งพึงปั้น เท่าเม็ดพุทรา อย่าให้ใหญ่นักจักเผากายาให้ผอมผิดตาเพราะยาเผาหล่น นี่แหละครับ ก็เป็นเครื่องยา6สิ่งนะครับในคำกรนี้ก็จะระบุไว้ก็จะมีทิ้งถ่อนตะโกนาสองสิ่งจงหาเปลือกมาเตรียมไว้ก็คือเอาเปลือกทิ้งถ่อนเปลือกตะโกนาแล้วก็จะมีบอระเพ็ดแห้วหมู เมล็ดข่อยพริกไทย6สิ่งก็คือตัวยา6อย่างนี้เสมอภาคนะครับ ทำเป็นผงแล้วก็เอาน้ำผึ้งมาละลายฉันทำไมในนี้บอกว่าฉันก็คือตามตำนานนะครับว่าพระท่านเป็นคนกล่าวในเรื่องนี้ เท่าเมล็ดพุทรานะครับอย่าให้ใหญ่มากเพราะว่ายามันจะเผากายาก็คือทำให้เราผอม เพราะถูกยาเผาลนเอาพอประมาณนะครับ ก็วิธีรับประทานก็คือก่อนนอนนะครับ วันละ1 เม็ด ก็เป็นยา ไม่แก่นะครับไม่แก่เดินคล่อง เถาบอระเพ็ดนี้ยังไปปรากฏอยู่ใน ยาพวกบำรุงนะครับเช่นพวกยาหอมอินทจักร ยาหอมนวโกฏแล้วก็ไปปรากฏอยู่ในยาแก้ไข้ซึ่งอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติก็คือยาจันทลีลานะครับ นี่ครับลักษณะเถา นี่คือเถาบอระเพ็ดที่ผมตัดมานะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับแก่จัดแล้วนะครับ ถ้าตัว เถาที่แก่ตัวปุ่มนะครับมันจะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ถี่ ปุ่มปมพวกนี้ ถ้าเราตัดใน แนวขวางเราจะเห็น ตรงนี้ครับเส้นใย ตัว เหมือนเส้นใยตรงนี้ มันจะอยู่แกนกลางแล้วมันจะออกมา ด้านนอก กรณีเราจะใช้เป็นยาฉุกเฉินนะครับอันนี้มันจะเป็นสมุนไพรเดี่ยวซึ่งปกติ ก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้สมุนไพรเดี่ยวแต่ใช้ได้นะครับ ใช้ในกรณี ฉุกเฉิน เราก็เอา เถาบอระเพ็ดนี้ยาวประมาณ ฟุตหนึ่งหรือ ถึงฟุตครึ่งนะครับก็คือ1ไม้บรรทัดแล้วก็บวกอีกครึ่งไม้บรรทัดนะครับ เราก็สามารถที่จะไปตำแล้วเอาแต่น้ำนะมากินแต่ผมว่า คงจะไม่มีใครกินนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างขมมาก แต่ถ้าทำเป็นแคปซูลเนี่ยอันนั้นก็พอได้นะครับอันนี้สำหรับแก้ไข้นะครับหรือจะเอาไปต้มก็ได้ ต้มกับน้ำ3ส่วนนะครับ ต้มให้เหลือน้ำ1ส่วนก็เอามากินแก้ไข้ได้กรณีฉุกเฉินนะครับหาหยุกหายาไม่ได้เราก็สามารถใช้ตัวนี้มาแก้ไข้ได้ดีมากทีเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะ รับประทานสมุนไพร ที่ค่อนข้างใช้เวลา กินติดต่อกันนานเนี่ยก็แนะนำให้เป็นยาตำรับคือยาที่มีสมุนไพรตั้งแต่2ตัวขึ้นไป มาผสมกันอันนั้นจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่านะครับ อันนี้คือเถาที่แก่ นี่ใบ ใบก็จะเป็น ลักษณะรูปไข่ป้อมนะครับ ตรงโคนใบ ลักษณะเหมือนรูปหัวใจปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ทุกส่วนของบอระเพ็ดนี้ขมหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามา ชม การแชร์ความรู้เรื่องสมุนไพรดีๆของไทยเรานะครับ ไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ